ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ จิตอาสากู้วิกฤต
ครับว่าคนไข้เนี่ยมีผลตรวจเป็น positive แล้วเนาะ
โควิด สิบเก้า
เตาเผาศพเลยนะครับเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็จะยกขึ้น
วิกฤตเชื้อร้าย พิธีกรรมหลังความตาย
ก็เริ่มมีอาการเจ็บคอไอแล้วก็มีน้ำมูกมาตามมาด้วยพวกอาการ
เปิดใจผู้ติดเชื้อ
ลิ้นไม่ไม่รับรสอะค่ะ
ตอนที่โทรไปหนึ่งหกหกแปด
ความจริงของโรคร้าย
บรรดาสายด่วนพวกนี้เนี่ย โทรติดยากไหมครับ
เรื่องจริงไม่น่าจริง ใบไม้ เรียกจิ้งจก
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกสามนี้รุนแรงและน่าเป็นห่วงอย่างมากนะครับแต่ละวันมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันละพันสองพันคนและมีผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องทุกๆวันนะครับ ซึ่งในภาวะวิกฤตแบบนี้บุคลากรทางการแพทย์ต่างก็ต้องทำงานกันอย่างหนักและเสี่ยงอย่างมากเช่นกันนะครับเพราะพวกเขาถือว่าเป็นด่านหน้าด่านแรกๆที่ต้องสัมผัสรักษาผู้ป่วยครับ เห็นแบบนี้แล้วเราทุกคนคงต้องช่วยกันหยุดปัจจัยเสี่ยงในการกระจายโรคทุกๆทางนะครับเพื่อทีมแพทย์เพื่อคนรอบข้างและเพื่อตัวคุณเองครับ และนอกจากบุคลากรทางการแพทย์จะมีบทบาทในการต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า แล้วนะครับก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาสละทั้งแรงกายแรงใจเพื่อเป็นสะพานส่งต่อให้ผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างทันท่วงทีครับซึ่งคนกลุ่มนี้ก็คือเหล่าเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยครับ
ครับสวัสดีครับคุณ หรือเปล่าครับ ครับผมเก่งกาจครับจากทีมกู้ภัยเมตตาธรรมครับขอทราบข้อมูลเบื้องต้นหน่อยครับว่าคนไข้เนี่ยมีผลตรวจเป็น positive แล้วเนาะ ก็มีความกลัวอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ถือว่า กลัวมากนะครับเราเราคิดว่าสิ่งที่มันน่ากลัวเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าจะต้องเข้าหามันกลัวอะไรให้เข้าหาสิ่งนั้น
เมื่อยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อจึงเป็นอุปสรรค เนื่องจากยอดผู้ติดเชื้อในบ้านของเราสวนทางกับบุคลากรทางการแพทย์ที่มีอยู่ ทำให้เหล่าเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยต้องออกมาปฏิบัติการช่วยเหลือภารกิจในครั้งนี้ The Rescue ภารกิจกู้โควิด เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วครับว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่เชื้อสามารถแพร่กระจายได้รวดเร็วส่งผลให้มียอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นที่ดูท่าจะไม่จบลงง่ายๆบุคลากรที่เกี่ยวข้องก็ต่างพากันเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมาก หนึ่งในนั้นก็คือทีมเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยที่เป็นด่านหน้าในการเผชิญกับผู้ที่ติดเชื้อในครั้งนี้อย่างเจ้าหน้าที่กู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์ที่เดิมทีปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์แต่เนื่องจากภายในจังหวัดกาฬสินธุ์มียอดผู้ติดเชื้อไม่มากคุณเก่งกาจบงกาวงนายกสมาคมกู้ภัยกาฬสินธุ์จึงได้จัดกำลังอาสากู้ภัยบางส่วนมาประจำการที่สมาคมสหพันธ์การกุศลเต็กกาแห่งประเทศไทย
เบื้องต้นนั้นได้รับการประสานจากกลุ่มพี่ที่ปฏิบัติงานในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับโดยการประเมินสถานการณ์ว่าเหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเชื้อไวรัส ที่แพร่ระบาดในตอนนี้ จะมีปัญหาเกี่ยวกับ รถรับส่งผู้ป่วยไปยังสถานรักษาพยาบาลผมก็ได้จัดเจ้าหน้าที่พร้อมกับรถพยาบาลทั้งสองคันจากกาฬสินธุ์เพื่อที่จะเข้ามาสนับสนุนภารกิจภายในเขตพื้นที่ครับ ครับในตอนนี้ก็มีเคสคนไข้มาพอดีนะครับได้รับข้อมูลจากสพชนะครับเป็นคนไข้อยู่ที่บางแคเดี๋ยวเราแจ้งเจ้าหน้าที่แอดมินเรานะครับ
ในการปฏิบัติงานแต่ละวันศูนย์เอราวัณสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครจะส่งรายชื่อผู้ติดเชื้อที่อยู่ในเกณฑ์การประเมินมาที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติก่อนจากนั้นทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติจะแจ้งมายังทีมกู้ภัยเพื่อให้ทราบก่อนว่าผู้ที่ติดเชื้อคือใครอยู่ที่ไหนแล้วมีจำนวนกี่คน ซึ่งรวมๆตอนนี้ได้รับส่งผู้ติดเชื้อไปแล้วกว่า หนึ่งพัน รายครับ
ค่ะ ยืนยันเข้ารับการรักษานะคะ อันนี้เจ้าหน้าที่ค่ะ ค่ะ เก็บสัมภาระที่จำเป็นให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก่อนเจ้าหน้าที่ถึงประมาณสิบนาทีจะมีเจ้าหน้าที่โทรหาก่อนนะคะ
แต่ก่อนจะออกไปปฏิบัติภารกิจ รถแต่ละคันที่ใช้รับส่ง ภายในห้องโดยสารจะต้องมีการหุ้มด้วยพลาสติกเสียก่อน ส่วนเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยจะต้องสวมชุดป้องกันเชื้อ หรือที่เรียกกันว่าชุด พี พี อี ก่อนทุกครั้ง ซึ่งในส่วนของชุดและอุปกรณ์ต่างๆ ได้รับการอนุเคราะห์จากผู้ใจบุญ และก็หน่วยงานต่างๆครับ
การออกปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่สองนายนะครับ ในการออกต่อครั้งนะครับหนึ่งคนนะครับจะเป็น พลขับนะครับ อีกหนึ่งคนจะเป็นเจ้าหน้าที่ safety นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ safety เนี่ยก็คือคอยเปิดปิดประตูให้กับคนไข้ เราจะไม่ให้คนไข้เปิดปิดประตูเองนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ safety นี้นะครับ จะคอยดูเรื่องของเส้นทางพอร์ตเส้นทางนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำกับคนไข้ในระหว่าง ที่เราเดินทางไปเนี่ยก่อนที่จะไปถึงบ้านคนไข้ จะมีการโทรประสานก่อน แนะนำคนไข้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง ก่อนที่จะมาขึ้นรถและระหว่างการขึ้นรถ นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อาการคนไข้เป็นยังไงบ้างครับ มีไอมีหอบมีเหนื่อยไหม เจ็บคออย่างเดียวเนาะครับผมโอเคครับอีกห้านาทีเจอกันครับคนไข้ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
หนึ่งในภารกิจวันนี้ ทีมกู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์ได้รับแจ้งจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ให้ไปรับผู้ติดเชื้อที่เขตภาษีเจริญ
ครับหลังจากที่คนไข้ขึ้นบนรถแล้วนะครับ เราก็จะได้ทำการ ประสานไปยังโรงพยาบาลสนามนะครับ ว่าเราได้รับคนไข้ลำดับ ที่เท่านี้เท่านี้นะครับ กำลังนำส่งนะครับ สวัสดีครับคุณแนนครับ จากโรงพยาบาลเมตตาธรรมนะครับ ครับผมรับข้อมูลจากสปชนะครับ ตอนนี้รับคนไข้ลำดับที่สิบเจ็ดชื่อคุณ นะครับหนึ่งรายเป็นหญิงนะครับ ภารกิจนี้ยอมรับว่าเหนื่อยครับ เหนื่อยมาก เพราะเราอยู่ในชุด พี พี อี ที่ไม่มีอากาศเข้าไม่มีอากาศออกหลายชั่วโมงครับ บางวันก็หกชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับ คนไข้มาเยอะในช่วงแรกๆนั้นมีเยอะมาก เที่ยวรับเที่ยวส่งนะครับ อยู่ในอยู่ในชุดนั้นเนี่ย ร้อนนะครับ จะทำภารกิจส่วนตัวจะแวะกินข้าวก็ไม่ได้ ถ้าเราได้ใส่ชุดแล้วคือใส่ชุดเนี้ยออกปฏิบัติภารกิจยาวเลยนะครับ
แม้จะเหน็ดเหนื่อยและเสี่ยงต่อเชื้อโรคแต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคของเหล่าเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยเลยเพราะพวกเขามองว่าในวิกฤตแบบนี้คนไทยต้องช่วยเหลือกันคนที่เหนื่อยกว่าพวกเขาก็มีอีกมากมายโดยเฉพาะเหล่าบุคลากรทางการแพทย์ที่แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนกันเลย ซึ่งนั่นกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนมาเป็นแรงผลักดันในการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้
เดิมทีตั้งใจว่าจะมา เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ แล้วก็ต้องเผื่อเวลาในการกักตัวเองด้วย แต่ตอนนี้เมื่อเข้ามาปฏิบัติงานจริงเราได้เห็นภาพรวมของปัญหา และก็เห็นความทุกข์ยากความลำบากของคนไข้นะครับ เห็นใจก็คิดว่าจะอยู่ต่ออีกประมาณสักสักเดือนหนึ่งนะครับ อีกสักเดือนหนึ่งเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับ
ไม่ใช่แค่กลุ่มเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยกลุ่มนี้กลุ่มเดียวที่คอยช่วยเหลือในการรับส่งผู้ติดเชื้ออาสากู้ภัยทั้งประเทศก็สละแรงกายแรงใจเข้ามาร่วมภารกิจเพื่อให้วิกฤตครั้งนี้ผ่านพ้นไปอย่างเร็ววัน แต่เมื่อมีเหล่าฮีโร่กู้ภัยเกิดขึ้นมากมายก็มักจะมีคนแอบอ้างเข้ามาหวังเรียกเงินจากผู้ติดเชื้อ ที่นับวันก็เดือดร้อนมากพออยู่แล้ว แล้วจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้พบเจอกับกลุ่มคนที่แอบอ้างแบบนี้
ก็ยอมรับว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจของกลุ่มบุคลากรที่มีจิตอาสาในการเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องด้วยความตั้งใจนะครับ แต่การมีเคสแบบนี้นะครับ มีการเรียกเรียกรับ กับคนไข้เรามีวิธีแก้ไขครับ นอกจากการรับข้อมูลการออกรับผู้ป่วยจากสปช.แล้วนะครับ เรามีช่องทางหนึ่งก็คือ พี่น้องประชาชนถ้าติดต่อโดยตรงมาหาที่เรานะครับ ขอให้เขาเนี่ย หนึ่งมีผลเป็นโพสต์นะครับ มีผลเป็นบวกว่าติดเชื้อแล้วนะครับสองคนไข้นั้นจะต้องทำการประสานโรงพยาบาลปลายทางว่าโรงพยาบาลพร้อมรับนะครับ มี เตียงพร้อมรับคนไข้แล้วนะครับ แล้วก็สามถ้าเกิดว่าคนไข้มีเบอร์โทรติดต่อของทางโรงพยาบาลเนี่ย ยิ่งจะดีมาก
จากวันแรกจนถึงวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆภาระหน้าที่ของบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตโควิดก็ยิ่งมีเพิ่มมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของบุคลากรเหล่านี้ไปได้ก็คือการลดการติดเชื้อด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัย หยุดเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง หยุดกิจกรรมที่จะทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ แล้วก็การ์ดไม่ตกเพียงเท่านี้มันก็จะช่วยลดภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บุคลากรที่เกี่ยวข้องได้เหลือเฟือเลยครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่ยังปลอดภัยอยู่ในตอนนี้ก็ขอให้ทำ safe zone ให้กับตัวเองปฏิบัติตามกฎและระเบียบเงื่อนไข การป้องกันเชื้อโรคอย่างเคร่งครัดนะครับ ภัยในครั้งนี้มันเป็นภัยของเชื้อโรคนะครับจะแพร่ระบาดหรือจะยุติได้ไม่ใช่เพียงแค่คนใดคนหนึ่งแต่ก็คือความร่วมมือของทุกคนทุกท่านนะครับถ้าเราอยากจะกลับมาดำรงชีวิต ในวิสัยปกติให้เร็วขึ้นก็คงต้องช่วยกันนะครับต้องเริ่มจากพวกเราครับ
ทางด้านฝั่งดารานักแสดงรวมไปถึงเพจ Facebook ต่างๆก็ได้เข้ามามีบทบาทในการเป็นสื่อกลางเพื่อส่งต่อข้อมูลของผู้ป่วยไปให้หน่วยงานของรัฐในการเร่งช่วยเหลือเคสหนักและก็จัดหาเตียงให้กับคนไข้อย่างเหมาะสมนะครับพร้อมกับช่วยกระจายข่าวสารสำคัญสำคัญไปให้กับประชาชนซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาฟังประสบการณ์ตรงจากผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
ก็เริ่มมีอาการเจ็บคอไอแล้วก็มีน้ำมูกมาตามมาด้วยพวกอาการ
เปิดใจผู้ติดเชื้อ
ลิ้นไม่ไม่รับรสอะค่ะ
ตอนที่โทรไปหนึ่ง
ความจริงของโรคร้าย
ศูนย์อะไรเนี่ยบรรดาสายด่วนพวกนี้เนี่ย โทรติดยากไหมครับ
เตาเผาศพเลยนะครับเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็จะยกขึ้น จะยกแล้วยก
วิกฤตเชื้อร้าย พิธีกรรมหลังความตาย